สวัสดีค่ะเล่าข่าวหน้าฟีดข่าวที่เราจะนำมาเล่าวันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับมาตรการการเดินทางด้วยเครื่องบินของแต่ละสายการบินคือที่ผ่านมารัฐบาลเขาก็เปิดให้มีการเดินทางด้วยเครื่องบินให้สามารถบินภายในประเทศได้แล้วถ้าเราจะบินเราจะต้องเตรียมตัวยังไงเราจะต้องมีอะไรบ้างเท่าที่ดูนะคะแต่ละสายการบินไม่ว่าจะเป็น Air Asia Thai Lion Air นก Air Vietjet สายการบินที่มีบริการบินในประเทศสรุปคร่าวๆนะคะหลักๆก็คือจะต้องมีการฉีดวัคซีนครบ2เข็มหรือว่าฉีดวัคซีน1เข็มแล้วเช่น AstraZeneca หรือ Pfizer Moderna หรือว่า Johnson Johnson ก็เหมือนกัน1เข็มแต่ว่า Moderna กับ Johnson Johnson ยังไม่มีในประเทศเราเนาะก็มีแค่ Sinovac Sinopharm ต้องฉีดครบ2เข็มหรือ AstraZeneca 1เข็มและถ้าเรายังไม่มีการฉีดวัคซีนเราสามารถจะใช้ผลตรวจ RT-PCR อันนี้จะค่าใช้จ่ายสูงหน่อยแต่เขาก็ยอมรับผลตรวจ ATK หรือ Antigen Test Kit ที่มีผลตรวจภายใน72ชั่วโมงหรือว่า3วันต้องเป็นผลตรวจที่ไม่เกิน3วันหลักๆจะเป็นประมาณนี้แต่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแยกย่อยในแต่ละจังหวัดเพราะว่าการที่เราจะบินไปจังหวัดไหนเนี่ยนะคะมันจะมีตรงนี้ข้อมูลสำคัญของแต่ละจังหวัดแต่ว่าแอดเข้าไปดูแล้วอ่ะมันข้อมูลมันไม่ค่อยอัปเดตอย่างของขอนแก่นนะมาตรการการเดินทางเข้าออกขอนแก่นนะเขาลงไว้ตั้งแต่วันที่11กรกฎาคมเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ดีกว่าค่ะของนกแอร์เขารวบรวมไว้ข้อมูลวันที่8ตุลาคมอันนี้แอดว่าแบบดีเลยนะเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์เพจ Facebook ไว้ข้างล่างนะคะเขาก็จะรวบรวมว่าแต่ละจังหวัดมีสนามบินอะที่เครื่องบินไปได้จะต้องแบบมีมาตรการอะไรบ้างถ้าเราเดินทางจากกรุงเทพไประยองหรือระยองมากรุงเทพอันนี้มีสนามบินนะสนามบินอุตภเปานะไม่ต้องมีอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นการเดินทางในจังหวัดที่เป็นสีแดงเข้มด้วยกันแต่ว่ายกเว้นมาจากหาดใหญ่นราธิวาสจะต้องมีผลการฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์มีผลการตรวจเชื้อโควิดเอกสารรับรองว่าเคยติดเชื้อโควิดหรือเอกสารครบกำหนดกักตัวอย่างใดอย่างหนึ่งถ้ามาจากหาดใหญ่นราธิวาสอันนี้น่าจะแบบเป็นสถานที่ที่แบบว่ามีการระบาดก็เลยเขาก็เลยออกกฎเกณฑ์นี้ข้อมูลนี้นะวันที่8ตุลานะคะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าใครที่ติดเชื้อไม่เกิน90วันอันเนี้ยก็คือเดินทางได้ไปได้แบบเกือบจะทุกจังหวัดเลยนะคะดูตามนี้ไอ้ที่ติ๊กสีเหลืองเนี่ยคือต้องมีอะไรบ้างมีอย่างใดอย่างหนึ่งนะไม่ต้องมีครบทุกอย่างบางจังหวัดนี่แค่ฉีดวัคซีนไม่ต้องมีผลตรวจหรือติดโควิดมาแล้ว90วันไม่เกิน90วันเนี่ยจังหวัดแพร่นะคะแต่อันนี้เขาจะลงลึกรายละเอียดลงไปอีกว่าอย่างเช่นฉีดวัคซีนครบ2เข็มบางจังหวัดคือครบ2เข็มก็จริงแต่ต้องไม่น้อยกว่า14ประมาณนี้แต่ละจังหวัดก็จะมีเงื่อนไขของตัวเองอย่างซีโนฟาร์มก็จะต้องครบ2เข็มหลักๆคือซีโนแวคกับซีโนฟาร์มเนี่ยจะต้องครบ2เข็มแต่มันก็จะมีเงื่อนไขเล็กๆลงไปอีกว่าไม่น้อยกว่ากี่วันบางจังหวัดก็ไม่เท่ากันด้วยนะ7วัน14วันแอสตราเซเนกาเนี่ยก็คือมีทั้ง1เข็มและ2เข็ม แล้วแต่จังหวัด อันนี้คือตารางหลักๆประมาณนี้ แต่ส่วนตัวแอดคิดว่าไอ้เรื่องฉีดวัคซีนอะบางคนก็อยากฉีด แต่ว่ามันไม่มีวัคซีนให้เราฉีด หรือบางคนยังไม่มีความมั่นใจที่จะฉีดวัคซีนที่รัฐบาลมีให้อยู่ณตอนนี้ หรือบางคนจองโมเดอร์นาไว้ ซึ่งยังไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ ก็ยังไม่ได้ฉีดอะไรเงี้ย ก็สำหรับแอดว่าน่าจะตรวจ ATK ไป อันนี้คือน่าจะง่ายสุด แล้วก็ราคาถูกสุด เพราะว่า RT-PCR จะราคาแพงหลักพัน ATK ต้องไปตรวจที่สถานพยาบาลหรือหน่วยงานที่เขาสามารถออกใบรับรองให้ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราไปจิ้มเองถือผลตรวจไป หรือว่าไปจิ้มเองที่หน้าเคาน์เตอร์ก็ไม่ได้นะ แล้วผลเนี้ยจะใช้ได้แค่ 72 ชั่วโมง ก็คือ 3 วันสมมุติใครไปเที่ยว 5 วันตรวจวันไปเลย วันกลับคุณต้องตรวจอีกนะ เพราะว่ามันเกิน 72 ชั่วโมงแล้ว ก่อนจะเดินทางก็เช็คกับสายการบินก่อนก็ได้นะคะ เพื่อความชัวร์แต่หลักๆถ้าตรวจ ATK น่าจะไปได้หมดเลย ตัดเงื่อนไขเรื่องวัคซีนออกไป นี่ก็เป็นสาระดีๆนะคะ ที่อยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพราะว่าหลายๆท่านอาจจะเตรียมตัวเดินทางท่องเที่ยวกันแล้วนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ